ครับ
ดีว่าพบไอ้ บอกที่ว่าวัวดาวมาพบ แล้วก็ได้ว่างใจว่าไป
แต่พอมันน้ำมันท่วมมันคือไม่มีดี
เรื่องคือว่ายน้ำเล่นะมืดมึนกลางคืนที่กันว่ายตัวเรา จะช่วยเราบอกว่าประวัติไม่ดีอย่ามาก็กลัวเลยซึ่งโลกผมมันโลกผมไม่ปล่อยเรือนี่คือโดนมันไม่รับมันคนเดียว
ไม่รับ
มันปืนนี่ท่านตุกรายการนี่
คือเรือมันก้าวติ
เรือก้าวติเป้
อ๋อข้องใกล้เป้
เรือ
ตรงนี้ ได้ยัง
เราเนี่ยโยนว่าไปเลยว่าเรือโดนปล้นว่า มีแต่ก็ปล้นบวกหมาย ตอนนี้ปล้นเรือจริงๆยา
การยืนยันว่าเป็นคนที่ปล้นเรือ
มันมีสองแค่สองคนนี่
ยูริเป้
ยูริเป้อยู่ที่สภ.สอบปากคำอยู่
แต่ถ้าไปมันรอ
ว่าเป็นญาติในเดือนเขาพูดไทยใจน้ำเนียงภาษาไทยครับ
โชคบุญมี5
มีอะไรอ่ะ
นี่ครับ
ช่วยเก็บข้อมูล
นี่เลยไม่รู้
ช่วยเก็บข้อมูล
อะไร
ปล่อยเขาปล่อย
เจ้าของ
โอ้เจ้าของเจ้าของสมพงษ์คงรัก
คงรัก
เป็นไตครับสมพงษ์คงรัก คือต้องการช่วยคนเรือโอน
ไม่มีใครถูกทำร้าย
ตอนถูกทำร้ายหรือไม่ตอนนี้เรายังไม่ได้รายละเอียดเพราะว่าต้องสอบปากคำและอีกอย่างหนึ่ง เจ้าหน้าที่มาเลเซีย สามารถตรวจสอบ
ยืนยัน นะครับเอาตรงนี้ไปแล้วก็ไปทะเบียนอนุญาตใช้เรือ ต้องเอาไป บางยาเอาไปด้วย
จากไหนก็เจอแล้วครับมันเอาไปปล่อยที่เกาะตะลุเตา
เดี๋ยวยังไงผมลงประจำวันที่ผมยังเพราะว่าต้องเอา